สำหรับเรื่องราวของดีเจแมนแล้วก็นักร้องสาวใบเตยนะคะ วันนี้ก็คือตัวของฝ่ายใบเตยเนี่ยก็ได้ออกมายอมรับแล้วล่ะว่ามีการหย่าขาดกันไปนานแล้วกับสามีก็คือดีเจแมนนะคะ ทั้งคู่มีเรื่องของคดีความในส่วนของ Forex เนาะทีเนี้ย ศาลยังไม่มีการตัดสินนะคะ ก็ยังยังไม่ได้มีการชี้วัดผิดถูกอะไรยังไง แต่วันนี้ใบเตยได้ออกมาพูดในส่วนของการที่สามีภรรยาเนี่ยมีการหย่าขาดกันไปแล้ว ความเป็นสามีภรรยาตรงเนี้ยขาดสะบั้นลงไปแล้วนะคะ แล้วก็หย่ากันไปนานแล้วเนาะตั้งแต่ก่อนที่จะมีข่าว ซึ่งก็ไม่ทราบได้ว่า การหย่าครั้งเนี้ยเป็นการหย่าแบบหมดรัก หรือว่าอย่างที่ชาวเน็ตต่างๆ ก็ได้ตั้งข้อสงสัยว่าหย่าเพื่อผลทางคดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ แต่ใดๆก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ในส่วนของความเป็นพ่อแม่ลูกที่ยังไงก็ทั้งสองคนก็ยังต้องเป็นพ่อและเป็นแม่ของเด็กน้อยนะคะ ที่น่ารักคนหนึ่งนะคะ
ออยศรีและผองเผือก